เวลาจิตอยู่ตัวแล้ว ถึงจะทิ้งลมมันก็ไม่วอกแวกไปไหน เหมือนเราเทปูน ถ้าปูนยังไม่แข็งตัว เรายังทิ้งแบบไม่ได้ แต่เมื่อปูนแข็งตัวดีแล้ว มันก็อยู่ได้โดยไม่ต้องอาศัยแบบ โอวาทธรรม พระคุณเจ้า ท่านพ่อเฟื่อง โชติโก ประวัติและปฏิปทา พระครูญาณวิศิษฏ์ หรือท่านพ่อเฟื่อง โชติโก พระอริยเจ้าผู้มีธรรมอันรุ่งโรจน์สถิตอยู่ในใจ วัดธรรมสถิต ตำบลสำนักทอง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง พระครูญาณวิศิษฏ์หรือหลวงพ่อเฟื่อง โชติโก หรือท่านพ่อเฟื่อง โชติโก เกิดเมื่อวันอังคารที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 ตรงกับเดือน 6 แรม 6 ค่ำ ปีเถาะ ณ บ้านน้ำอู่ ตำบลเกวียนหัก อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี โยมบิดาชื่อนายเทียน เชื้อสาย โยมมารดาชื่อนางเลื่อม เชื้อสาย ครอบครัวมีอาชีพทำนา ตามนิทานที่ผู้ใหญ่เล่ากันต่อๆมา บรรพบุรุษในตระกูลนี้เคยคลอดลูกเป็นงู ดังนั้นลูกหลานในตระกูล เชื้อสาย จะไม่รังแกหรือทำร้ายงูเป็นอันขาด ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด 5 คน มีชื่อตามลำดับดังนี้ 1. นายกิ่น เชื้อสาย 2. นายนิด เชื้อสาย 3. นางทองหล่อ สารแน 4. พระครูญาณวิศิษฏ์หรือท่านพ่อเฟื่อง โชติโก 5. เด็กหญิงชม เชื้อสาย ชีวิตความเป็นอยู่ของท่านในวัยเด็กมีความยากลำบากมาก เมื่ออายุได้ 6 ขวบ เกิดความอดอยากขึ้นในตำบลที่ท่านอยู่ ท่านเล่าให้ฟังว่ามีนกเป็ดน้ำนับร้อยๆตัว ลงมากินข้าวที่เพิ่งหว่านในนาใหม่ๆจนหมด โยมพ่อต้องไปหายอดหวายมาเลี้ยงครอบครัว เพื่อประทังชีวิตไปวันๆ ส่วนท่านก็ออกหากบหาเขียดมาเพื่อใช้เป็นอาหาร ต่อมาภายหลังเมื่อท่านเกิดเป็นโรคผิวหนัง ท่านก็ชอบเล่าว่าเป็นผลกรรมที่เนื่องมาจากการถลกหนังกบและหนังเขียดในวัยเด็กนั่นเอง ครั้งต่อมาอีก3 ปี เมื่อท่านอายุได้9 ขวบ โยมพ่อเทียนเชื้อสาย ก็ถึงแก่กรรม เด็กชายเฟื่องเชื้อสาย หรือที่เรียกกันในสมัยนั้นว่าเด็กชายแดง ได้ไปช่วยโยมนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย จนกระทั่งงัวได้ออกลูกมา1 ตัว โยมนาจะยกให้เป็นรางวัล ต่อมาเมื่อลูกงัวโตขึ้น มีคนมาขอซื้อในราคา9 บาท ซึ่งสำหรับเด็กบ้านนอกในสมัยนั้นนับว่าเป็นเงินจำนวนมาก ท่านภูมิใจและดีใจในเงินจำนวนนี้มาก แต่พอได้เงินมาเด็กชายเฟื่องก็เกิดอาการป่วยหนักเป็นไข้ ถ่ายท้องและผมร่วง ต้องนอนรักษาตัวอยู่เป็นเดือน เงินที่ได้จากการขายงัวนั้นต้องใช้เป็นค่ายาและค่าหมอในการรักษาทั้งหมด พอหายป่วยได้ไม่นานโยมแม่เลื่อมเชื้อสายก็ถึงแก่กรรมอีก เด็กชายเฟื่องขณะนั้นอายุได้ 11 ขวบ ทางญาติจึงพาไปฝากให้อยู่กับเจ้าอาวาสหลวงพ่อเจริญที่เข้มงวดในการอบรมลูกศิษย์วัดเป็นอย่างมาก หลวงพ่อเป็นผู้สอนหนังสือและสอนให้ฝึกเล่นดนตรีไทย ท่านฝึกหัดเล่นระนาดเอกเป็นดนตรีชิ้นแรก เวลาเรียนหนังสือถ้าอ่านตัวไหนผิดก็จะถูกตีที่ศีรษะ1ที เวลาเรียนดนตรีไทยหลวงพ่อจะเคาะที่ศีรษะผู้เรียนไปตลอดจนกว่าจะเรียนจบในวันนั้น ในขณะนั้นเด็กชายเฟื่องเป็นเด็กวัดที่มีอายุมากที่สุด มีหน้าที่หุงข้าวถวายพระทั้งเช้าและเพล จึงไม่มีเวลาที่จะท่องจำหนังสือ พอเรียนได้ถึงบทกอไก่ หลวงพ่อให้ท่องผันเสียง เด็กชายเฟื่องท่องไม่ได้ จึงโดนตี6ที เด็กชายเฟื่องตัดสินใจหนีกลับไปที่บ้านคุณปู่ พอถึงบ้านคุณปู่บอกว่าจะส่งให้กลับไปอยู่ที่วัดอีก เด็กชายเฟื่องจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นไม่ต้องไปส่งก็ได้ ฉันจะกลับเอง เด็กชายเฟื่องจึงออกจากบ้าน เดินผ่านวัดเลยเข้าไปในอำเภอขลุง เพื่อหาเพื่อนของโยมพ่อโยมแม่ที่นับถือกันเหมือนญาติ ซึ่งได้พาท่านไปฝากไว้ที่วัดอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งวัดนี้ปรากฏว่าเจ้าอาวาสเป็นผู้ที่ซื้องัวจากเด็กชายเฟื่อง ท่านจำชื่อวัดไม่ได้ หลังจากนั้นไม่นานโยมพี่สาวไปหาแล้วชวนนั่งเรือเข้าอำเภอเมือง เพื่อไปหาญาติฝ่ายแม่ พอไปถึงโยมพี่สาวได้พาเด็กชายเฟื่องไปฝากให้อยู่กับเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ ตำบลบางกระจะ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี เพื่อให้เข้าเรียนหนังสือป.1 อายุ 12 ขวบ เป็นเด็กโตที่สุดในห้องเรียน เมื่ออยู่ป.2 อายุ 13 ขวบ ทางโรงเรียนได้พานักเรียนที่เป็นลูกเสือไปเที่ยวกรุงเทพ โดยพักที่โรงเรียนวชิราวุธ ทางโรงเรียนได้พาเที่ยวที่สนามหลวง วัดพระแก้ว และพาเดินไปสะพานพุทธ เด็กชายเฟื่องได้มีโอกาสชมพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 7 ท่านเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ตำบลบางกระจะ ท่านเก่งในทางเป็นหมอจับเส้น เวลาท่านเจ้าอาวาสออกตรวจคนไข้ตามบ้านเรือนต่างๆนั้น เด็กชายเฟื่องจะต้องติดตามไปด้วย แล้วทำหน้าที่เป็นผู้วิ่งหายา ต่อมาท่านเจ้าอาวาสเกิดความรักและสงสาร จึงบอกว่าจะสอนวิชาจับเส้นให้เด็กชายเฟื่อง เห็นถึงความเหน็ดเหนื่อยในการเป็นหมอในการหายา ซึ่งไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง จึงปฏิเสธไม่เรียนวิชาจับเส้นนี้ ท่านเคยเล่าให้ฟังว่า สมัยที่ท่านอยู่วัดใหม่ๆ ท่านยังไม่รู้เรื่องบาปบุญคุณโทษเท่าไหร่นัก บางครั้งเมื่อต้องการเงินก็แอบต้มเหล้าขาย บางครั้งก็ช่วยเหลือพี่ชายนำเรือบรรทุกของเถื่อนเข้าไปขายในเมืองจันทร์ แต่พอท่านอายุได้ 16 ปี ธรรมะที่พระเทศน์ประจำนั้นก็เริ่มจะซาบซึมเข้าไปในหัวใจ ท่านพิจารณาเห็นว่าตนต้องพึ่งตนเอง พ่อแม่ก็ไม่มี ทรัพย์สมบัติก็ไม่มี วิชาความรู้ก็ไม่มี ท่านจึงเกิดศรัทธาที่จะบวชแสวงบุญ ในปีพุทธศักราช 2478 พออายุครบได้ 20 ปีบริบูรณ์ ท่านได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมาวัดโบสถ์ จังหวัดจันทบุรีนั่นเอง ได้รับนามฉายาว่าโชติโก แปลว่าผู้มีธรรมอันเจริญรุ่งเรือง พอเริ่มเรียนพระธรรมวินัย ท่านพ่อเฟื่องจึงรู้ขึ้นมาว่า เพื่อนพระในวัดไม่ได้ปฏิบัติถูกต้องตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ และถ้ามีพระองค์ใดพยายามปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัด ก็จะถูกโจมตี ท่านรู้สึกผิดหวัง แต่ความตั้งใจเดิมยังมีอยู่ ท่านจึงตัดสินใจอยู่ต่ออีกหนึ่งพรรษา พอเข้าพรรษาที่สองมีโยมคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่า มีพระธุดงค์มาพักอยู่ในป่าช้าบ้านของกุ้ง มีคณะศรัทธาญาติโยมไปฟังธรรมะจากท่านเป็นจำนวนมาก พระธุดงค์องค์นั้นคือท่านพ่อลีธรรมทโล โยมคนนั้นจึงพาท่านไปฟังธรรมะจากท่านพ่อลี พอฟังธรรมะและเห็นปฏิปทาของท่านพ่อลีก็เกิดความศรัทธา ต่อจากนั้นท่านจึงได้ไปฟังธรรมจากท่านพ่อลีทุกวันเป็นประจำ ท่านพ่อลีธรรมทโลเล่าถึงความเป็นอยู่ของพระป่า ท่านพ่อเฟื่องจึงนึกอยากจะออกไปอยู่ป่ากับท่านพ่อลี ดังนั้นจึงได้ตัดสินใจทดลองฝึกตนเองก่อนที่จะมีความอดทนได้หรือไม่ ทุกวันพอกลับจากบิณฑบาตแทนที่จะฉันร่วมกับหมู่เพื่อนพระ ท่านก็แยกเข้าโบสถ์ฉันองค์เดียว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ท่านก็เห็นว่าพออยู่ได้ ด้วยเหตุนี้เมื่อออกพรรษาท่านพ่อเฟื่องจึงขอติดตามท่านพ่อลีเดินธุดงค์ โดยเดินทางออกจากป่าช้าบ้านของกุ้งไปทางเขาวงกต ตำบลนายายอาม อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นเขตต่อแดนกับจังหวัดระยอง แล้วธุดงค์ต่อเข้าเขตปากน้ำประแส จังหวัดระยอง โดยมีเพื่อนพระอีกองค์หนึ่งร่วมเดินทางไปด้วย ขณะนั้นเป็นช่วงระยะเวลาที่ท่านตัดสินใจว่าจะสึกหรือจะญัตติ ท่านดำริว่าถ้าสึกออกไปคงไม่มีโอกาสเงยหน้าขึ้น คงจะต้องมีแต่ความทุกข์ยากลำบากต่อไป แต่ถ้าญัตติอยู่กับท่านพ่อลี ก็คงจะได้มีโอกาสเห็นแสงสว่างในชีวิตบ้าง ท่านจึงตกลงใจกลับไปเมืองจันทบุรี เพื่อลาพระอุปัชฌาย์ ฝ่ายพระอุปัชฌาย์พยายามถ่วงไว้ว่ารอไว้ก่อน ส่วนพระครูคณุนาคสมาจารย์ เสียน ต่อมาเป็นพระอมรโมลี เจ้าอาวาสวัดจันทนาราม ซึ่งเป็นวัดธรรมยุตแห่งเดียวในจังหวัดจันทบุรีในสมัยนั้น ท่านก็ไม่กล้าให้ยติเนื่องจากจังหวัดจันทบุรีไม่เคยมีพระมหานิกายยติเป็นธรรมยุตมาก่อน ท่านเจ้าอาวาสเกรงว่าจะมีวิพากษ์วิจารณ์กันในคณะมหานิกาย แต่ในที่สุดอุปสรรคเหล่านั้นท่านก็ผ่านพ้นมาได้ เมื่อท่านกลับไปบอกกับพระอุปัชฌาย์ว่าถ้าท่านไม่อนุญาตผมจะสึกแล้วบวชใหม่ พระอุปัชฌาย์จึงยินยอม ฉะนั้นท่านจึงได้ญัตติเป็นธรรมยุตเมื่อเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2480 ที่วัดจันทนาราม ตำบลจันทนิมิตร อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี โดยมีพระครูคณุนาคสมาจารย์เสียน ต่อมาเป็นพระอมรโมลี เป็นพระอุปัชฌาย์ และพระครูพิพัฒน์วิหารการเชย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พอญัตติเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ไปอยู่กับท่านพ่อหลีที่ป่าช้าบ้านคลองกุ้ง หรือวัดป่าคลองกุ้ง ท่านพ่อเฟื่องเล่าให้ฟังถึงการปฏิบัติภาวนาเมื่อไปอยู่กับท่านพ่อหลีว่า ผู้ใดที่อยู่กับท่านพ่อหลีต้องหนักแน่นที่สุด มีความตั้งใจ กลางวันปฏิบัติท่านพ่อหลีคอยต้มน้ำชงน้ำชา เมื่อเวลาท่านพ่อหลีมีแขก กลางคืนจะมีการอบรมตั้งแต่6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มบ้าง5 ทุ่มบ้าง6 ทุ่มบ้าง มีการไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนา ฟังเทศน์ฟังธรรมจากพระไตรปิฎก บุพสิกขาวรรณา และวินัยมุขเป็นต้น พออบรมเสร็จแล้ว ห้ามกลับไปนอนที่กุฏิ ต่างคนต่างเดินจงกรมและนั่งภาวนาต่อ นอกจากเวลาเทศน์ท่านพ่อหลีเป็นพระที่พูดน้อย ถ้ามีใครปฏิบัติหรือรับใช้ท่าน ท่านพ่อหลีจะใช้สายตาแทนคำพูด ท่านพ่อหลีถือว่า ถ้าถึงกับต้องพูดกันแสดงว่าไม่รู้จักกัน เป็นอุบายฝึกให้ลูกศิษย์เป็นคนช่างสังเกต อุบายนี้ท่านพ่อเฟื่องนำมาใช้กับลูกศิษย์ต่อมาด้วย บางครั้งท่านพ่อลีจะพูดสั้นๆห้วนๆ ผู้ฟังต้องนำไปคิดพิจารณา จึงจะเกิดความเข้าใจ ท่านพ่อเฟื่องเคยเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่ง มีโยมคนหนึ่งมาพูดกับท่านพ่อลีว่า ดิฉันจะสร้างกุฏิถวายให้ท่านพ่ออยู่ ท่านพ่อลีก็ตอบว่า โยมเห็นอาตมาเป็นตัวปวกตัวมอดหรือ โยมคนนั้นเลยร้องไห้ เพราะไม่เข้าใจในความหมายของท่านพ่อลี ถ้าจะสร้างกุฏิก็ให้อุทิศแก่สงฆ์จากทิศทั้งสี่เสีย อย่าอุทิศเฉพาะคนนั้นคนนี้ พุทธศักราช 2478 อุปสมบทเมื่ออายุ 20 ปีบริบูรณ์ ณ วัดโบสถ์ ตำบลบางกระจะ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี พุทธศักราช 2480 ท่านพ่อเฟื่องพบท่านพ่อลีธรรมทโร แล้วได้ติดตามธุดงค์จากป่าช้าของกุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ไปทางเขาวงกต ต่อเข้าเขตปากน้ำประแส จังหวัดระยอง พุทธศักราช 2480 ญัตติเป็นธรรมยุต และออกธุดงค์ตามแนวป่าเขตจังหวัดจันทบุรี ตราด และปราจีนบุรี พุทธศักราช 2481 ท่านพ่อเฟื่องกับพระอาจารย์เจี๊ยะจุนโท กราบลาท่านพ่อลีขึ้นไปเชียงใหม่ เพื่อมาพำนับจำพรรษาร่วมกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตที่อำเภอพร้าว1 พรรษา แล้วออกธุดงค์ โดยช่วงที่ได้อยู่กับหลวงปู่มั่นนั้น ท่านพ่อเฟื่องได้เรียนรู้พระธรรมวินัยมากมาย อีกทั้งยังได้เห็นปฏิปทาและอุบายการสอนของหลวงปู่มั่น ซึ่งมีความหลากหลายขึ้นอยู่กับลูกศิษย์แต่ละคน อาทิเช่น หากมีพระรูปใดป่วยแล้วขอยา หลวงปู่มั่นจะตำหนิว่า นี่เอาอะไรเป็นสรณะที่พึ่ง เอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง หรือเอายาเป็นที่พึ่ง ถือศาสนาพุทธ หรือถือศาสนายากันแน่ แต่หากพระรูปไหนป่วยแล้วไม่ยอมฉันยา ท่านก็ติเตียนอีกว่า ยาผี ทำไมไม่ยอมฉัน ทำไมทำตัวเป็นคนเลี้ยงยาก พรรษาที่ 5 อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ติดตามพระอาจารย์พรหม จิรปุญโญ ธุดงค์ไปถ้ำเชียงดาว กับพระอาจารย์สิม พุทธาจาโร อยู่กับพระอาจารย์อ่อนสา สุกาโล และไปองค์เดียวที่หมู่บ้านชาวเขาเผ่ามูเซอร์ดำ ท่านพ่อเฟื่อง ท่านเป็นพระที่สมถะ มักน้อย สันโดษ ไม่ยึดติดในสมณศักดิ์และลาภยศ รักการเดินธุดงค์เป็นชีวิตจิตใจ พรรษาที่ 8 หลวงพ่อลี ได้มีจดหมายเรียกตัวกลับวัดป่าคลองกุ้ง ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี พุทธศักราช 2493 ท่านพ่อลีได้เดินธุดงค์ไปพำนับจำพรรษาณประเทศอินเดีย ให้ท่านพ่อเฟื่องรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าคลองกุ้ง และอบรมพระเณรสอนกรรมฐานที่วัดป่าคลองกุ้ง หลวงพ่อลีกลับมาสอนภาวนาตามแนวอานาปานสติแทนพุทโธ ท่านพ่อเฟื่องก็ปฏิบัติและสอนภาวนาตามแนวอานาปานสติตลอดมา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2500 ท่านพ่อลีได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่ พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีร์เมธาจารย์ ท่านพ่อเฟื่องได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูปลัดฐานานุกรมของท่านพ่อลี วันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2504 ท่านพ่อลีได้มรณภาพลง สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช จวน อุฏฐายี สมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่ 16 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วัดมกุฏกษัตริยาราม รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดอโศการาม ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ พุทธศักราช 2509 ท่านพ่อเฟื่องได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีที่พระครูญาณวิศิษฏ์ในฐานานุกรมของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช จวน อุฏฐายี และพำนับจำพรรษาที่วัดมกุฏกษัตริยาราม สอนกรรมฐานให้สมเด็จพระสังฆราช และพระเณรในวัด พุทธศักราช 2512 แม่ชีคุณนายสมบูรณ์ เรืองฤทธิ์ และร้อยเอกทัพ รอดอนันต์ ติดต่อกับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ จวน อุฏฐายี สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 16 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ขอถวายที่ดินเพื่อก่อตั้งวัดในตำบลสำนักทอง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง สมเด็จพระสังฆราชตั้งชื่อวัดว่า วัดธรรมสถิต พุทธศักราช 2513 ท่านพ่อเฟื่องมาพำนับจำพรรษาที่วัดธรรมสถิตเป็นปีแรก พุทธศักราช 2514 ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดธรรมสถิต พุทธศักราช 2518 สมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ประจวบ กันตาจาโร เมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระเทพโมลี เจ้าอาวาสวัดมกุฏกษัตริยาราม ในขณะนั้น ได้นิมนต์ท่านพ่อเฟื่องมาพำนับจำพรรษาณวัดมกุฏกษัตริยาราม เพื่ออบรมกรรมฐานให้กับพระนวกะ ซึ่งท่านพ่อเฟื่องก็รับทำหน้าที่นี้ตลอดชีวิตของท่าน โดยพำนับจำพรรษาณวัดธรรมสถิต แล้วสัตตาหกรณียะเดินทางไปมาระหว่างวัดธรรมสถิตกับวัดมกุฏกษัตริยาราม พุทธศักราช 2519 ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอกที่พระครูญาณวิศิษฏ์ สิ่งก่อสร้างภายในวัดธรรมสถิต พระเจดีย์ศรีธรรมสถิต วัดธรรมสถิต พิธีวางศิลาฤกษ์เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2522 คืนวันมาฆบูชา ยอดเจดีย์เสร็จปี พุทธศักราช 2525 ทำพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สร้างเจดีย์เสร็จมีเงินปัจจัยเหลือเท่าเดิม ในการสร้างพระเจดีย์ศรีธรรมสถิตนั้น ท่านพ่อเฟื่องได้นำพาพระเณรและฆราวาสที่สมัครใจเสียสละไม่นอน ช่วยกันสร้างพระเจดีย์ศรีธรรมสถิตด้วยมือทั้งวันทั้งคืน จนกระทั่งแล้วเสร็จ ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์ผู้ที่สมัครใจร่วมลงแรงสร้างมีทั้งชาวบ้าน ข้าราชการ และเศรษฐี เวียนกันเข้ามาตามโอกาส พระพุทธรูป ปางนาคปก หน้าตักกว้าง 6 เมตร พญานาคกว้าง 8 เมตร ใต้ฐานพระพุทธรูปทำเป็นอุโบสถ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2525 พิธีวางศิลาฤกษ์และเริ่มก่อสร้าง 1-7 สิงหาคม พุทธศักราช 2528 ประกอบพิธีพุทธาภิเษก 9 วัน 9 คืน วันลอยกระทง ประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2529 พิธีเบิกพระเนตร การเดินทางไปต่างประเทศ วันที่ 2 ถึงวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2522 ไปประเทศฮ่องกงครั้งที่ 1 วันที่ 3 ถึง 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2524 ไปประเทศฮ่องกงครั้งที่ 2 วันที่ 2 ถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2524 พาคณะศิษยานุศิษย์ไปประเทศอินเดีย วันที่ 27 มีนาคม ถึงวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2526 พาคณะศิษยานุศิษย์ไปประเทศศรีลังกา พร้อมกับหลวงปู่ไวย จตาลโย วันที่ 7 ถึงวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2526 ไปประเทศฮ่องกงครั้งที่ 3 และเดินทางต่อไปประเทศจีน วันที่ 5 มิถุนายน ถึงวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2526 ไปประเทศสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น อังกฤษ และอินเดีย วันที่ 7 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 พาคณะศิษยานุศิษย์ไปประเทศอินเดีย วันที่ 19 มีนาคม ถึงวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2529 ไปประเทศฮ่องกงครั้งที่ 4 และเดินทางต่อไปประเทศจีน วันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2529 ไปประเทศฮ่องกงครั้งที่ 5 ครั้งพำนับจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่มั่น ตามประวัติของท่านพ่อเฟื่อง สมัยที่พำนับจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่มั่น ท่านเคยเล่าให้ฟังว่า เย็นวันหนึ่ง ท่านขึ้นกุฏิหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ปรากฏว่าพระอื่นไม่ได้ขึ้นไป หลวงปู่มั่นก็เทศน์เรื่องพระบรมสารีริกธาตุอย่างละเอียดว่า พระธาตุที่มีลักษณะนั้นๆ มาจากส่วนนั้นๆ ของพระวรกาย ท่านเองก็ไม่ได้จดจำไว้ เพราะตอนนั้นท่านไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้ ก่อนที่ท่านจะไปหาหลวงปู่มั่น มีโยมคนหนึ่งนำพระบรมสารีริกธาตุมาถวายท่าน ท่านก็เก็บไว้ในที่พัก แสดงความเคารพเป็นธรรมดาไม่ได้ใส่ใจเป็นพิเศษ ตลอดเวลาที่ท่านฟังเทศน์ของหลวงปู่มั่น ท่านก็ได้แต่นึกว่าทำไมหลวงปู่มั่นทราบว่าเรามีพระธาตุ ต่อมาเมื่อท่านมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับพระบรมธาตุ เช่น การสร้างพระตุตังขเจดีย์ที่วัดอโศการาม ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ และพระเจดีย์ศรีธรรมสถิตที่วัดธรรมสถิต ท่านก็นึกเสียดายที่ไม่ได้จดจำคำสอนของหลวงปู่มั่นไว้ จำได้แต่ว่าพระธาตุส่วนที่มีลักษณะใสนั้นมาจากส่วนสมอง จากหนังสือหยดน้ำบนใบบัว หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เคยเทศน์ตอนหนึ่งถึงท่านพ่อลีและท่านพ่อเฟื่องว่า ในคราวที่ท่านพ่อลีแสดงให้ท่านพ่อเฟื่องดูว่าท่านทำให้เด็กลอยได้ เด็กชื่อมนูน ท่านเรียกมาสั่งให้นั่งขัดสมาธิและบอกเอาลอย เด็กก็ลอยขึ้นต่อหน้าต่อตาท่านพ่อเฟื่องจริงๆ ท่านพ่อเฟื่อง จึงนำมาเล่าถวายหลวงตาฟัง คำสอนอันลึกซึ้งและวัดปฏิปทา ท่านพ่อเฟื่อง ท่านเป็นผู้ที่พูดน้อย เว้นแต่มีเหตุที่ควรพูดยาวท่านก็ขยายความ ทั้งนี้เพราะท่านถือตามคติท่านพ่อหลีว่า ถ้าจะสอนธรรมะให้เขาฟัง แต่เขาไม่ตั้งใจฟังหรือไม่พร้อมที่จะรับธรรมะที่พูดไปนั้น ถึงจะดีวิเศษวิโสแค่ไหน ก็ยังนับว่าเป็นคำเพ้อเจ้ออยู่ เพราะไม่ได้ประโยชน์อะไร แม้ท่านจะประหยัดคำพูด แต่ถ้อยคำของท่านก็มีความลุ่มลึก ตรงถึงใจของญาติโยม ลูกศิษย์ของท่านพ่อเฟื่องผู้หนึ่ง เล่าถึงประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้พบท่าน ท่านถามว่าเคยทำบุญที่ไหนบ้าง เขาตอบว่าเคยไปช่วยสร้างพระพุทธรูปที่วัดนั้น ช่วยสร้างเมรุที่วัดนี้ ช่วยทำที่นั่นที่โน่นอีกหลายแห่ง พูดจบท่านก็ถามต่อว่าทำไมไม่ทำที่ใจล่ะ ลูกศิษย์อีกคนหนึ่งทำอย่างที่ท่านแนะนำ คือทำสมาธิภาวนา แต่ทำมาหลายปีก็รู้สึกว่าอยู่กับที่ จึงบ่นให้ท่านฟังว่าฝึกภาวนามาหลายปีแล้ว แต่ไม่เห็นได้อะไรขึ้นมาเลย ท่านตอบทันทีว่าเขาภาวนาเพื่อให้ละ ไม่ใช่ภาวนาเพื่อให้เอา อีกคนหนึ่งนั่งภาวนาหลังจากทำงานที่วัด รู้สึกเพลียมาก แต่ก็ฝืนใจภาวนาเพราะเกรงใจท่าน นั่งไปได้ไม่นาน รู้สึกว่าใจเหลืออยู่นิดเดียว กลัวใจจะขาด ท่านเดินผ่านมาพอดีจึงพูดขึ้นว่า ตายเลย ไม่ต้องกลัว คนเราก็ตายอยู่แล้ว ทุกลมหายใจเข้าออก ลูกศิษย์ได้ฟังก็เกิดกำลังใจที่จะนั่งต่อสู้ความเพียร อีกคราวหนึ่ง ท่านได้กล่าวเตือนสติลูกศิษย์ว่า การภาวนาก็คือการฝึกตาย เพื่อเราจะได้ตายเป็น ท่านยังกล่าวอีกว่า ไม่ต้องกลัวหรอกการตาย ให้กลัวการเกิดดีกว่า กับพระภิกษุเช่นกัน ท่านพ่อเฟื่อง ท่านจะพูดตรงและมีความหมายลึกซึ้ง มีพระรูปหนึ่งอยู่กับท่านมาหลายปี วันหนึ่งเข้ามาหาท่านเพื่อขอพรวันเกิด ท่านให้พรสั้นๆว่า ให้ตายเร็วๆ พระรูปนั้นฟังแล้วก็ใจหาย ต่อเมื่อพิจารณาถ้อยคำดังกล่าวอยู่หลายวันจึงเข้าใจว่าท่านไม่ได้แช่ง แต่ให้พรจริงๆ เป็นพรที่ประเสริฐด้วย นั่นคือการตายจากกิเลสหรือมีปัญญาแจ่มแจ้ง จนตัวกูดับ ถึงความเห็นของเราจะถูก แต่เรายึดเข้าไว้มันก็ผิด เป็นคำสอนของท่านอีกข้อหนึ่งที่มีความหมายลึกซึ้ง และเตือนใจให้เราตระหนักถึงโทษของความยึดมั่นถือมั่น ในความคิดที่ดีหรือยึดติดในความดีของตน เพราะความจริงแล้วไม่มีอะไรที่เราสามารถยึดติดถือมั่นได้ แม้แต่อย่างเดียว ใช่แต่เท่านั้นการยึดมั่นในความดียังทำให้เกิดทุกข์และอาจนำไปสู่การกระทำที่ผิดก็ได้ อย่างไรก็ตามในเรื่องพระวินัยท่านเห็นเป็นสิ่งที่ควรใส่ใจอยู่เสมอ อย่าเห็นว่าข้อวินัยเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องไม่สำคัญ ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเคยบอกว่า ไม้ทั้งท่อนไม่เคยเข้าตาใครหรอก แต่ขี้ผงเล็กๆนั่นแหละ เข้าตาง่ายทำให้ตาบอดได้ ท่านมีความเห็นเกี่ยวกับพระวินัยที่น่าสนใจ คราวหนึ่งพระต่างชาติที่มาบวชกับท่านได้กลับไปเยี่ยมบ้าน โยมแม่เลี้ยงเป็นชาวคริสต์ เมื่อเห็นพระลูกชายก็อยากกอด เพราะไม่ได้พบกันมาหลายปี แต่พระลูกชายไม่ยอมให้กอด เธอจึงโกรธมาก กล่าวหาว่าพระพุทธศาสนาสอนให้รังเกียจผู้หญิง เมื่อเรื่องนี้ถึงหูท่าน ท่านพ่อเฟื่องก็อธิบายว่า ที่พระพุทธเจ้าไม่ให้พระ จับต้องผู้หญิงนั้นไม่ใช่ว่าเพราะผู้หญิงไม่ดี แต่เป็นเพราะพระไม่ดีต่างหาก เพราะพระยังมีกิเลสจึงจับต้องกันไม่ได้ คำอธิบายตรงไปตรงมาแบบนี้ น้อยคนที่ได้ฟังจากปากของพระทั่วไป เหตุผลสำคัญคงเป็นเพราะไม่เข้าใจจุดมุ่งหมายของพระวินัย ว่าเป็นเครื่องฝึกฝนตนและขัดเกลาจิตใจสำหรับบุคคลที่ยังมีกิเลส ส่วนท่านที่พ้นกิเลสแล้ว ยังรักษาพระวินัยก็เพื่อเป็นแบบอย่างแก่บุคคลทั้งหลายที่ยังต้องฝึกฝนตน เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2029 ท่านพ่อเฟื่องได้เดินทางไปประเทศฮ่องกงครั้งที่ 5 ตามที่ลูกศิษย์นิมนต์ไป จนกระทั่งวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2529 ท่านได้มรณภาพลงอย่างสงบด้วยอาการโรคหัวใจวาย ณ ห้องพักสำนักกรรมฐานรังสี ประเทศฮ่องกง สิริชนมายุรวมได้ 71 ปี 10 วัน พรรษา 49 ในระหว่างวันที่ 13-14 พฤษภาคมของทุกปี ทางคณะกรรมการวัดธรรมสถิต ร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์และสาธุชนโดยทั่วไป ได้ร่วมกันจัดงานทำบุญวันคล้ายวันมรณภาพของพระครูญาณวิศิษฏ์หรือท่านพ่อเฟื่องโชติโก ขึ้นเพื่อเป็นการเชิดชูความเป็นพระสงฆ์ที่มีจริยวัตรอันงดงาม ที่ท่านได้เพียรอบรมกรรมฐานให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์มากมาย ไม่เว้นแม้กระทั่งงานก่อสร้างที่ท่านได้สร้างไว้ให้กับวัดธรรมสถิต ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย ขอน้อมกราบพระคุณเจ้า ท่านพ่อเฟื่อง โชติโก มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในชีวิตนะครับ ขอบคุณครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ